Think you and my friends would.
เฮ้ยไอ <laughs> เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้สิ
คือเมื่อกี้กูตีโลชานอยู่นั้นเมื่อกี้เนี่ย
มา
คอมกูเจ๊งแล้วมั้ง
อืม
ฮะ สวัสดีครับพบกับ Survivor Cast Gaming TV นะครับอยู่กับผมเซิร์ช Survivor นะครับวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษ Exclusive เลยนะครับคุณไอซ์
อะไรครับ
ตอนนี้เราเล่นเกมอะไรกันอยู่
พิซซ่าเดลิเวอรี่
อย่ารอช้าครับเรามาเล่นกันเลย
หืม หืมอะไร
รู้เลย เฮ้ย
ต้นไม้ก็รู้แล้วโหสยองเบย
สั่งตรงไหนไม่เห็นน่ากลัวเลย
เดินเข้าไปในบ้าน
ตกใจพิซซ่าหน้าลุงหนวด โอ้ยกำเฮ้ยรถเรา
เฮ้ยเวฟนี่หว่า
ใช่ไหมไอ้ อ้าวเวฟ ใช่เหรอ เฮ้ยบ้า
ใช่
เราเดินไปดีกว่าเรา
โอ้บ้าน
น่ากลัวมากพิซซ่าเนี่ย
เข้าไปในบ้านไหม บันไดมันโคตรสูง
ไหนเขาสูง มึงอย่า spoil ครับมึงอย่า spoil มึงเล่นแล้วมึงอย่า spoil ให้กูฟังครับกูยังไม่เล่น
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวดิมีใครอยู่ไหน
ไม่มีดูบันไดมันโคตรสูงเลย
โอ้ยออกได้ไหมโอ้ยติด
ไม่ได้ไม่ได้
คือพื้นที่แม่งบังคับให้เราเข้าใช่ไหม ครับเราจะเข้ากันครับ กดเก่ง เก่ง มิทีนมาแล้วค่ะ <laughs> มือถือพิซซ่าแต่เรียกมิทีน
Who is it?
พิซซ่าเดลิเวอรี่มาส่งแล้ว ขึ้นมา ข้างบนก่อนแล้วรอสักแป๊บอะไรประมาณนั้น เฮ้ยกูจะเข้าไปดีไหมเนี่ย
ไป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 
ไปย่องย่องย่อง เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย อุ้ย
ไททัน
ไททัน แดกคน จิต ประติมากรรมจิตรกรรม
ฝาผนัง
ถุย อะไรอะเฮ้ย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 ใครปิดประตู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่านะมึง
ไททันปิด
อะไรเนี่ยมันบอกให้ วางพิซซ่า
บนโต๊ะ วางไว้บนโต๊ะ
วางไว้ วางเลยวางเลย
ไปดูอีกดิมีอะไรข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห แม่งความน่ากลัวงั้นเลยอะ
เฮียเอ้ย ไป น่ากลัวตรงเอ้ยเอ้ยใครปิดไฟใครปิดไฟใครปิดไฟ มึงไม่จ่ายค่าไฟใช่ไหมมึงไม่จ่ายค่าไฟใช่ไหม
What can you see up?
มึ ง
I have my phone. I can see from its light.
สมมติละไอ
โอเค
โอเคนี่แปลดีจังเลย
เราไปเอาเทียนกัน
อุ้ย
Cheers starting.
Holy shit
Mom, I need to go.
ฉันต้องการไปจาก ไปแล้วฉันต้องการไปแล้ว
ยืนอยู่นิ่งก่อน
อุ้ย
She is taking a hell อ๋อชื่ออ่านไม่ทัน
แมม
Mom
แมมอยู่ไหน
Mem
อะไรสักอย่างฉันต้องการกลับไปสักอย่างนี่แหละฉันต้องการไปจากที่นี่ตอนนี้
I got to leave right now.
อย่ามาอย่าโผล่ข้างหลังนะเว้ยกลัวนะเว้ย
เออ โอ้ What the fuck?
ฮึจะ อย่าโผล่ข้างหลังไม่ได้แดกครับโผล่ข้างหลังไม่ได้แดกผมจริงๆนะ
เอา
เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
เมื่อกี้เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยเห็นแต่มืออะ
เห็นแต่มือใช่ไหม
ไปลองไปข้าง
บอกแล้วไม่ได้กินผมหรอก
ล่าง
นะตรงไหน
ลองไปห้องน้ำนี่ มีอะไรหรือเปล่านะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี เฮ้ยกลัวไปได้ไม่มีอะไรสักหน่อย เป็นแมงมดครับ
โหดูบันไดก็สูงนะเว้ยแต่บ้านมันเล็กก็ปิ้วหลิว
อะไร สูงตรงไหนเนี่ย นี่มีอะไรเฮ้ยโทรศัพท์
ผัดละโซ Mom, she is not
เธอไม่ได้อยู่ที่นี่
here. โอ้โหมึงอยู่ไหนวะ โอ้โห
อย่านะเว้ยเฮ้ย ดนตรีอย่าบิ้วดนตรีอย่าบิ้ว นี่ไม่ได้กลัวนะ แต่อย่ามานะเว้ย
กลัวแท้แล้ว
อย่ามานะเว้ย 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 อะไรแปลกันเอาเองแล้วกัน <laughs> แปลไม่รู้เรื่องอ่านไม่ออก จ้า มัมคุณอยู่ไหน
โอ๊ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แกะกล่องพิซซ่าวะ
เฮ้ยเสียงโทรศัพท์เสียงโทรศัพท์